สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในระยะปักหลังของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนไปจนถึงช่วงวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ เรามาวางแผนดวงชะตานะคะ การดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทาง ก็อยากจะให้แต่ละคนที่เข้ามารับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฟังโดยใช้วิจารณญาณและนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุล ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ในปัจจุบันนี้ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาและได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นมหาอุดนะคะ แต่ดาวพระศุกร์ก็อยู่ในสภาวะของการโคจรวิปริตโคจรถอยหลัง ดังนั้นเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลจะเจอกับอุปสรรคปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะ การเงินหรือสุขภาพ แต่ด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเป็นมหาอุด สมัยก็มองว่าทุกปัญหาชาวตุลแก้ไขได้ ชาวตุลผ่านพ้นไปได้ และคุณไม่ได้มองว่าปัญหานั้นใหญ่กว่าตัวคุณตัวคุณนั่นแหละที่ใหญ่กว่าปัญหา คุณจะมองเห็นว่ามีปัญหาก็จริงแต่ว่ามันเล็ก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้คุณเดือดร้อน ถึงขั้นว่าทำอะไรต่อไม่ได้ ไม่ใช่แบบนั้น ชาวตุลจะสามารถจัดการและรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ ดาวพระศุกร์ที่โคจรอยู่ในเรือนอรินี้ยังโคจรร่วมกันกับดาวพระราหู แล้วก็มีดาวพระพุธเข้ามาสมทบนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจา เวลาที่คุณพบปะคนใหม่ๆ เจอ connection ใหม่ๆนะคะ คุณจะมีเสน่ห์ทางการพูด เสน่ห์ทางวาทศิลป์ดีมาก แต่สิ่งที่จะต้องพึงระมัดระวังเลยนะ คือช่วงนี้จะมีกิเลสสูงดาวพระศุกร์และดาวพระราหูร่วมกันจะส่งผลทำให้คุณเกิดความอยากได้อยากมีนะคะ แล้วก็มีความใจรีบใจร้อน เวลาอยากได้อะไรก็ตัดสินใจซื้อเร็ว ใช้จ่ายเงินเร็วนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวัง เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องการงานกันก่อนเลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดวงชะตาเกี่ยวกับด้านการงานของคุณในระยะวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานหรือลูกน้องบริวารนะคะ ต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ชาวตุลท่านใดที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะ มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูคุณนะคะ ได้รับการส่งเสริม ได้รับการโปรโมทนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสใหม่ๆแก่ตัวคุณ แต่การที่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้โอกาสเนี่ย มันก็จะมองได้เป็นสองรูปแบบนะ หนึ่งเลยคือเขาต้องการจะประเมินตัวคุณว่าคุณสามารถทำสิ่งที่เขามอบหมายให้ได้ไหม ศักยภาพคุณแค่ไหน กับประการที่สองก็คือเขาจริงใจจริงๆค่ะ เขาอยากจะ support อยากจะสนับสนุน อยากจะผลักดันคุณนะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าถ้าเป็นไปในรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยชาวตุลมีโอกาสเจอกับงานยาก เจอกับงานท้าทาย ผู้หลักผู้ใหญ่โยนงานหนักๆ โยนงานยากๆมาให้คุณ เป็นโปรเจกต์ที่ต้องใช้ระยะเวลาหรือว่าเป็นงานที่มันมีความสำคัญ แล้วทำให้คุณกดดันตัวเองนะคะ ก็ต้องพยายามทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจนะ ถ้าเกิดว่าคุณผ่านไปได้ในโปรเจกต์ที่คุณรับผิดชอบนี้ โอกาสที่คุณจะก้าวหน้า รุ่งเรืองมีชื่อเสียงมันค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ ในด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจหรือว่าการค้าการขาย จะมีความคึกคักดีนะ ในระยะปักหลังของเดือนเมษายน จะคึกคักมากกว่าช่วงปักแรกด้วยซ้ำไป การค้าการขายจะหมุนเวียนเงินได้ดี มีการสั่งซื้อของ มีการระบายของออกไป มีเงินเข้ามา มีการใช้จ่ายเงินออกไปดีมากๆ หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มเข้าสู่สภาวะของความนิ่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่คุณตั้งเป้าไว้อะไรก็ตามที่คุณตั้งใจไว้อยากจะให้มันเกิดอยากจะให้มันเป็น มันก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไป ตามความตั้งใจของคุณด้วยนะคะ คือชาวตุลเนี่ยเป็นคนที่วางแผนอยู่แล้ว แผนในการทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างเป็นระบบ แม้ว่าจะมีบางแผนที่มันยังไม่เข้าแก๊ปยังไม่เข้าเกณฑ์ ยังไม่ถูกใจคุณ แต่อย่างน้อยคุณอยู่บนเส้นทาง อย่างน้อยคุณไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางนะคะ มันเป็นประมาณนี้นะ ช่วงนี้อะไรที่ชาวลัคนาราศีตุลลงมือทำอย่างจริงจังและตั้งใจ มันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดีย งานที่ต้องข้องเกี่ยวกับผู้คน งานที่ข้องเกี่ยวกับการค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัว มันมีเกณฑ์ที่จะบรรลุตามความตั้งใจในแต่ละขั้นในแต่ละ step ซึ่งความตั้งใจของชาวตุลเนี่ยจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันจับต้องยาก มันเป็นทีละ step ค่ะ คือคุณจะวางแผนอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยว plan ปีนี้ plan เดือนนี้คุณจะทำอะไร วางแผนในอีกสามเดือนข้างหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง จะ maintenance ใหญ่ตรงไหน จะซ่อมแซมตรงไหน จะเพิ่มเติมตรงไหน จะคอยมาเช็คมาตรวจสอบแผนกไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณจะมีการวางแผนในระยะสั้นและทำตามนั้นได้หมด และมันส่งผลดีต่อแผนในระยะยาวของคุณนั่นเองนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลบางคนที่อยู่ในสภาวะของการตัดสินใจการคิดเกี่ยวกับเรื่องของงาน การวิเคราะห์ตัวเองว่าจะอยู่ในจุดเดิมดีไหม จะโยกย้ายดีไหม คุณจะมีทางออกค่ะ คุณจะเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขามีวุฒิภาวะที่คอย support ให้การให้การสนับสนุน ให้คำแนะนำช่วยเหลือดีมาก ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่กำลังโลเลสงสัยกำลังไม่แน่นอนไม่แน่ใจในงานของตัวเองนะคะว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้อีกนานไหม มันมีความมั่นคงมากแค่ไหน คุณจะมีคำตอบให้กับตัวเองนะคะคุณจะมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น ในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนทีมนะคะหรือว่าการ adapt งานรวมไปถึงการต้องทำงานกับคนใหม่ๆมันจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นค่ะและบางเรื่องมันทำให้คุณกังวลนะก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยส่งผลต่อชาวตุลอย่างมากเพราะคุณเป็นคนที่ ที่อยากจะให้งานมันออกมาดีอ่ะเมื่องานดีคุณจะสบายใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่งานมีปัญหาคุณจะเครียดมากอันนี้คือชาวตุลนะคะในระยะนี้นะคะ จะว่าไปเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลก็มีความเคร่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องของงานเหมือนกันคุณไม่ได้ปล่อยชิลคุณไม่ได้ปล่อยจอยคุณไม่ได้สบายอกสบายใจขนาดนั้นนะมันมีบางอย่างที่คุณจะต้องคิดต้องทบทวนหรือว่ายังมีความกังวลอยู่นั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวกับการงานสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือเจ้าของธุรกิจกิจการเนาะอาจจะมีการใช้เงินไปกับการลงทุนเกี่ยวกับการงานต่อยอดงาน maintenance เครื่องจักรต้องลงทุนในการสต็อกของสต็อกสินค้าอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะคะมีการใช้เงินเกี่ยวกับงานค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นว่าคุณจ่ายไม่ได้อะคุณจ่ายได้แต่มันมันเหมือนกับจ่ายพร้อมกันหลายๆอย่างแล้วทำให้ชาวลัคนาราศีตุลรู้สึกว่าโอ้โหทำไมช่วงนี้เนี่ยงานมันต้องใช้เงินเยอะจังเลยนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมคือเรื่องของคนอาจจะมีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาหรือมีใครทำอะไรลับหลังคุณหรือมีคนปกปิดหมกเม็ดไม่เล่าความจริงนะคะอย่าไว้ใจใครในเรื่องของงานและเงินมากจนเกินไปนะถ้างานงานนั้นมันเกี่ยวข้องกับเงินหรือตัวเลขการบัญชีการส่งเงินของลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยต้องตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีนะคะต้องคอยตามคอย follow ด้วยนะระยะนี้มีเกณฑ์ต้องทำงานร่วมกับ connection ใหม่ๆนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนทีมอย่างที่สมัยได้บอกไปนะทีมช่างที่เคยมาบริการคุณคุณอาจจะไม่ได้ใช้บริการเขาแล้วแล้วหาทีมช่างทีมใหม่เข้ามาใช้งานแทนก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมจากเดิมที่เคยฟอร์มทีมกับคนคนนี้อาจจะมีคนใดคนหนึ่งย้ายออกไปแล้วคุณต้องรับสมาชิกใหม่เข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะแต่บางคนเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยก็แตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตานะคะ ประการต่อมาค่ะถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของการเงินการทองกันบ้างนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวพระเกตยังคงสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาเพราะฉะนั้นโชคลาภเด่นค่ะจะมีเงินฟลุกๆเข้ามาค่ะและชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ทำการค้าการขายนะจะมีโอกาสค้าขายดีค้าขายคล่องช่วงนี้ให้ใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์วาทศิลป์การเจรจาการศึกษาเงื่อนไขข้อตกลงของคุณจะต้องทำให้เกิดประโยชน์ใช้เสน่ห์ในด้านนี้ให้เกิดประโยชน์พูดจาอะไรต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแล้วก็ต้องรับฟังมากกว่าพูดจะดีกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือแต่ให้ระมัดระวังความใจดีนะคะเพราะความใจดีเนี่ยอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้ช่วงนี้คุณจะมีสภาวะของความขี้สงสารนะคะหรือความเห็นอกเห็นใจมากเป็นพิเศษเวลาใครมาขอความช่วยเหลือมาขอหยิบยืมอะไรจากตัวคุณเนี่ยก็คุณจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือง่ายอ่ะนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางใช้จ่ายเงินไปกับคนที่อยู่ทางไกลใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวญาติพี่น้องการหยิบยืมแบบนี้เป็นต้นด้วยนะคะให้ระมัดระวังคนในครอบครัวป่วยไข้ไม่สบายนะชาวลัคนาราศีตุลค่ะประการต่อมาต้องระมัดระวังของหายนะคะช่วงนี้ เวลาที่คุณใช้งานอะไรเป็นประจำเนี่ย ให้คุณดูเลยนะคะต้องมีสตินะโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์กุญแจบางทีหลงหลงลืมลืมนะแล้วพอมีของหายเกิดขึ้นน่ะก็ต้องมันมันมันต้องซื้อใหม่มันต้องมาชดเชยของเก่าโดยมากของที่หายมักจะเป็นของสำคัญด้วยเป็นของที่คุณใช้งานบ่อยๆใช้งานอยู่เป็นประจำนะคะตรงนี้ต้องรอบคอบให้มากและอย่าไว้วางใจใครในเรื่องของเงินนะโดยเฉพาะคนที่มีลูกน้องที่ต้องมาทำธุรกรรมทางการเงินต้องส่งเงินคุณต้องทำบัญชีต้องทำตัวเลขให้คุณตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีนะคะแล้วชาวตุลไม่ควรไว้วางใจใครมากจนเกินไปอย่าให้ใครหยิบยืมเงินจะดีที่สุดในระยะนี้แต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องมีลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนนะคะ ในแง่มุมของโชคลาภมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงที่อายุมากกว่าคุณแล้วก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภจากเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถด้วยเลขที่ทำงานเลขออฟฟิศประมาณนี้เป็นต้นค่ะ ในเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ อยากจะฝากเตือนอย่างเดียวคือการขับรถขับราความใจร้อนแล้วก็การใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่คุณไม่ถนัดไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยอย่างเช่นเครื่องมือช่างบางอย่างอย่างเงี้ยนะคะให้ระมัดระวังของแหลมของมีคมทิ่มต่ำให้ระมัดระวังเรื่องการเฉี่ยวชนอุบัติเหตุการลื่นล้มหกล้มด้วยนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะสมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ